โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่126 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต2นำโดย นางมลิวรรณ เขื่อนสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียน รองนิมิตสถาผล รองธนงศักดิ์เอี้ยวเฮง รองดิเรกฝุ่นเงิน ได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี่ยวกับการบริหารจัดการห้องน้ำภายในสถานศึกษาตามโครงการสุขาดีมีความสุข มีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้ห้องน้ำมีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ สะดวก สบายและสวยงามทั้ง 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านความสะอาด พื้นและผนังห้องน้ำสะอาดแห้ง น้ำไม่ขังไม่มีคราบสกปรกสภาพดีโถส้วมอ่างล้างมือและสุขภัณฑ์สะอาดไม่มีคราบ 2. ด้านสุขลักษณะ สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพดีไม่ชำรุดเสียหาย การจัดวางเหมาะสมใช้งานสะดวกมีป้ายประชาสัมพันธ์ มีน้ำสะอาดเพียงพอ อุปกรณ์ทำความสะอาดจัดเก็บในที่เหมาะสม 3. ความสะดวก มีระบบไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานมีแสงสว่างที่เพียงพอ ประตูสามารถล็อกได้เพื่อความเป็นส่วนตัวและปลอดภัย มีพื้นที่เหมาะสมไม่แออัด 4. ความสบาย มีป้ายบอกห้องน้ำชายหญิง มีการถ่ายเทและระบายอากาศที่ดี ไม่มีกลิ่นเหม็นและอับชื้น มีอ่างล้างมือและกระจกในตำแหน่งที่เหมาะสม 5. ด้านความสวยงาม มีสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องน้ำเหมาะสม ถูกสุขลักษณะสวยงาม มี QR Code ตอบแบบสอบถาม รับฟังความคิดเห็นสำหรับประเมินเพื่อปรับปรุงการให้บริการ สภานักเรียน นักเรียน ร่วมกับคณะครู บุคลากร ปรับปรุงพัฒนาห้องน้ำห้องส้วมตามเกณฑ์สุขาดีมีความสุข เพื่อความสะดวกใจตามเพศสภาพ LGBTQ จากการสนองนโยบายสุขาดีมีความสุข ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่126 ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ ขอขอบคุณค่ะ